สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นที่อยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรครับ ตัวต่อเลอะไร
lego
อืม เป็นตัวอะไรครับ
สไปโนซอรัส
สไปโนซอรัส ว้าว โอเคมาเปิดกล่องดูกันเลยครับเพื่อนๆอุ้ยมันมีหลายแบบดูสิเห็นไหมมีหลาย
ใช่แล้วเคยได้มาแล้ว
ทุกตัวเลยใช่ไหม
ใช่
เราขาดแค่ตัวนี้ ว้าว ดูสิครับนะครับเทลงมาโอ้อ่ะน้องที่จะประกอบให้เพื่อนๆดูซิประกอบง่ายนะครับ นี่ ออกขา ใส่ตรงๆ เออนั่นแหละ ว้าว ไหนลองตั้งให้เพื่อนๆโชว์ซิ โอ้ดูสิครับ เท่มากๆเนี่ยเดี๋ยวเราใส่หัวให้แน่นๆ เอ้า ใส่เข้าไป นี่ ไหนลองเอามาเทียบกันสิ นี่ เป็นไงครับประกอบเสร็จแล้ว สวยงามมาก อ่ะโอเค ต่อไปเราจะไปรีวิวตัวสไปโนซอรัส เอ้ย ไม่ใช่ อินโดมินัสเล็ก ดูสิครับว่าความสามารถมันเป็นยังไง นะครับ มันทำอะไรได้บ้างครับ โอ้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เปลี่ยนสีได้นะครับ
Okay.
เป็นรอยการต่อสู้ นี่ นี่นี่ก็จะไม่เห็นรอยต่อสู้นะครับ มีเสียงด้วย อ่ะโอเค ต่อไป ช้างพร้อมบัตรคำศัพท์ นะครับ ไหนหยิบช้าง ช้างมาซิ อืม นี่ช้างภาษาอังกฤษว่าไงครับ elephant นี่
Okay.
นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ เอ้า ติดแล้วติดแล้ว
Elephant.
elephant ช้าง โอเค อ่ะ ดูตัวต่อไปดีกว่า ดูให้ครบทุกตัวเลย ไม่ติดสิ เอา นี้ก็ dinosaur ตัวนี้ก็ dinosaur เหมือนกัน คอยาว ชาร์ก ปลาฉลาม คิงคอง dinosaur ตัวนี้ก็ dinosaur dinosaur ตัวนี้เรียกว่าอะไรครับทีต้า เนี่ย ภาษาอังกฤษว่าไง
Lion.
Lion สิงโต อ้าวดูสิครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย